สวัสดีครับวันนี้เช้าวันเสาร์นะครับที่ 12 กันยายน แล้วก็มีโปรเจกต์ที่ต้องออกไปถ่ายงานข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันครับว่าวันนี้เราไปทำอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยววันนี้เราไปถ่ายโฆษณากันนะครับ ของ TCL นะครับ เป็น บริษัทที่ทำโทรทัศน์นะครับ แล้วก็วันนี้มีเซอร์ไพรส์มาอย่างหนึ่งด้วย คือตอนนี้ TCL ทำโทรศัพท์แล้วด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราไปถ่ายโฆษณากันวันนี้จะมีทั้งหมดนะฮะคนในกองถ่ายประมาณ 20 กว่าคนนะครับทางฟาก production เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณจะ 10 คนนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็น จะ Camera Operator หรือว่าเป็น Gaffer หรือว่า Makeup เนี่ยครับจากทีม Production ตอนนี้มีอยู่ 10 คนนะครับ ก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมชื่อปั๊บนะครับ ก็หรือเรียก Buddy ก็ได้นะครับ ทำงานเกี่ยวกับ video production อยู่ที่ลอสแองเจลิสนะครับมา 20 ปีแล้วนะครับ ถ้าใครนะฮะที่ชอบเกี่ยวกับ วิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่ ถ่ายใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ จนกระทั่งไปถึงกล้องใหญ่เลยนะครับ หรือว่าตัดต่อ Lighting แสงสีเสียง หรือว่าชอบเกี่ยวกับพวก เทคโนโลยีอะไรพวกนี้นะครับ ทางด้านนี้นะครับ ก็ Subscribe ช่องนี้ด้วยเลยนะครับ แล้วก็คุณจะได้ชมวิดีโอใหม่ๆ ทุกอาทิตย์นะครับ เราจะมีวิดีโอใหม่ๆ ให้คุณเกี่ยวกับเรื่องวิดีโอ production เนี่ยนะครับ ให้คุณชมทุกอาทิตย์นะครับ วันนี้นะฮะเราไปที่กองถ่ายเนี่ยเราเช่าบ้านหลังหนึ่งนะครับ สองชั้นนะครับ แล้วก็ทำงาน 2 วัน นะฮะก็เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับ ดูว่าช่วงนี้กลางเดือนกันยายนนะครับ ยังเป็นช่วงโควิดอยู่ ดูว่าเราทำงานกันยังไงนะครับก่อนอื่นก็แน่นอนนะครับ เราก็ safety first นะครับ ทุกคนก็ ต้องใส่หน้ากากนะครับ ยกเว้นนักแสดงนะครับ เราก็มีการตรวจวัดไข้กันนะครับ แล้วก็มีการให้เซ็นเอกสารนะครับกันนะครับ ก็ พยายาม safe ให้มากที่สุดนะครับสำหรับช่วงนี้ยังเป็นช่วงโควิด -19 อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไป ชมในกองถ่ายเลยนะครับว่า วันนี้เราเป็นยังไงบ้างเราทำอะไรกันบ้างครับ แล้วก็เดินทางเข้ามาถึงแล้วนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ บ้านสองชั้นหลังนี้นะฮะข้างนอกจะดูแปลกๆนะฮะเป็นที่ที่เราจะถ่าย แต่พอเข้ามาข้างในแล้วก็ว้าวเลยนะครับ living room อันนี้เป็นอันแรกนะครับ ก็จะเล็กนิดนึงเราใช้ถ่ายพรุ่งนี้นะฮะแล้วก็ลองเข้ามาชมบ้านตอนที่ยังไม่มีอุปกรณ์อะไรก่อนนะครับ ห้องนี้เราเอาไว้ใช้ให้เป็นห้องสำหรับลูกค้านะครับ ที่จะได้นั่งประชุมกันนั่งคุยปรึกษาหารือกันเพราะลูกค้ามาเยอะทีเดียว ส่วนห้องนี้นะครับเป็นห้องหลักที่เราไว้ใช้ถ่ายเช้านี้นะครับ คราวนี้ก็เรามาดูทางห้องครัว ห้องครัวเราก็จะมีฉากห้องครัวที่ถ่ายทำกันพรุ่งนี้นะฮะคราวนี้ลองขึ้นไปดูชั้น 2 ข้างบนบ้างนะครับ ชั้น 2 ข้างบนเนี่ยบ้านนี้นะครับ บ้านนี้ยังมีคนอยู่ปกตินะครับ แต่ว่าเอาเปิดให้เช่านะครับ นับว่าทำความสะอาดเก็บบ้านกันได้เรียบร้อยทีเดียวนะครับ ซึ่งชั้น 2 นี่นะครับ ก็จะมีห้องนอนใหญ่นะครับ ที่เราจะใช้ถ่ายทำในตอนเย็นของวันแรกนี้นะครับ ห้องนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีพื้นที่ในการทำงาน ถือว่าเยอะทีเดียวค่อนข้างโอเคนะครับ พื้นที่ในการทำงานสำหรับห้องนอนใหญ่นี้นะครับ ห้องน้ำก็สวยงามนะครับ แต่ไม่มีฉากที่จะถ่ายในห้องน้ำนะครับ ก็ออกมาดูห้องหนึ่งนะฮะ ห้องนี้เป็นห้องที่เราจะไว้ให้ช่างแต่งหน้าเรานะครับ เอาไว้แต่งหน้านักแสดงนะครับ หน้าต่างเยอะนะครับทำงานง่ายนะครับ แล้วก็ส่วนห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะฮะ ห้องนี้เอาไว้ให้นักแสดง แต่งตัวนะครับ แล้วก็ห้องนอนนี้จะมีการถ่ายนะฮะ แต่ไม่ใช่วันนี้นะฮะ จะเป็นพรุ่งนี้จะเป็นฉากแรกตอนเช้าเลยนะครับสำหรับพรุ่งนี้ตอนนี้ทีมงานเราก็เริ่มเข้ามาจัดพื้นที่นะครับ แล้วก็ห้องนี้เราจะมี2ซีนนะฮะ มีซีนที่เป็นกลางวันปกติเลยนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ต้องจัดปรับแสงทุกอย่างนะครับ ในซีนเดิมเนี่ยให้มันดูเป็นตอนเย็นนะครับ ตอนหัวค่ำตอนพลบค่ำนะครับ ก็จะมี ฉากโรแมนติกนิดหน่อยนะฮะ มีการเต้นลงเต้นรำอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับ ที่ living room นี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นเซตแรกเนี่ยแค่เซตนี้นะครับ เราก็หมดไปเกินครึ่งวันแล้วนะครับ นี่ก็มาสกินะครับ ผู้ช่วยผมนะครับ ก็มานั่งช่วยเป็น stand in ให้ชั่วคราว นะครับ เราก็เหมือนเดิมนะฮะ เราก็ยังใช้กล้อง Alexa ถ่ายนะครับ ในสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีก Product หนึ่งนะครับ ที่ add เข้ามาถ่ายนะครับ ก็เป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับ ส่วนเลนส์นะครับที่เราใช้ก็เราก็ยังใช้ Cooke Lens นะครับ เพราะว่าเราต้องการได้ภาพที่มันดู soft นะฮะ ดูเหมือน film look อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เลนส์ Cooke Lens นี้ก็จะทำหน้าที่ตอบโจทย์นี้ได้ชัดเจนทีเดียวนะครับ ก็จะได้สิ่ง เราก็จะได้สิ่งที่เราต้องการจากเลนส์นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นฉากตอน เย็นแล้วเราก็จะปรับทั้งหมดใหม่ให้เป็นฉากตอนเย็นๆนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมีฉากเต้นรำเกิดขึ้น ระหว่างที่ยังจัดไฟอยู่นะครับ นักแสดงก็ ซ้อมไปด้วยนะครับ แล้วก็เราได้ถือโอกาสดูแสงดูอะไรที่เราจัดไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นทีมจาก TCL นะครับ
Oh yeah, for sure. Why not, right? We have a handsome. Oh yeah, sure.
ก็คือผู้ว่าจ้างเรานั่นเองนะครับ
And this is a big boss. Get it. <laughs>
พอหลังจากฉากนี้นะครับเราก็ย้ายขึ้นไปข้างบนนะฮะเป็นถ่ายฉากที่ห้องนอนนะครับเป็นซีนสุดท้ายสำหรับวันแรกนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะพามาดูพูดคุยเรื่องอุปกรณ์ที่เราใช้งานกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วนะครับ กลับบ้านได้เวลากลับบ้านวันนี้ทำงานแค่10 ชั่วโมงนะฮะจาก8 โมงถึง6 โมงนะครับ ก็ เป็นไป ตามแผนกับไม่เป็นไปตามแผนนะครับก็คือว่ามีเปลี่ยนแปลงในฉากเยอะมากนะครับแล้วก็แต่ว่าสิ่งที่ทำได้คือว่าเก็บได้ทุกอย่างครบ ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ มาลุยกันใหม่ที่เซตนี้นะครับแต่ว่าพรุ่งนี้จะเปลี่ยนนักแสดงจะมีนักแสดง4 คนนะครับ วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะครับ วันนี้วันที่13กันยายนนะครับก็ ไปถ่ายโฆษณาให้ TCL นะครับ เหมือนเดิมนะครับออกกันแต่เช้าแต่ก็ไม่ถึงว่าเช้ามากนะครับตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงเช้านะครับ วันนี้ ที่แคลิฟอร์เนียนะฮะก็ ยังมีไฟป่าเยอะอยู่คือพระอาทิตย์นี่เป็นสีแดงเลย ตอนเช้าๆอะไรเงี้ยแต่ขนาดว่าที่บ้านตอนนี้ก็ ห่างไกลกับ ที่ไฟไหม้พอสมควรนะฮะแต่ก็ยังมีควันมีอะไรโผล่ขึ้นมา ให้เรา เห็นนะครับบางทีก็ได้แอบได้กลิ่น ไฟไหม้ก็มีอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพาเข้าไปชมที่กองถ่ายรอบหนึ่งวันที่2นะครับดูว่าวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้มีนักแสดง4คนนะฮะก็จะเป็นแนวแบบวัยรุ่นขึ้นมานิดนึงมีทั้งหมด3เซตนะครับ ที่จะต้องถ่ายนะฮะก็ มี ที่เป็น ห้องรับแขกแล้วก็มีห้องนอนแล้วก็มีในครัวด้วยนะฮะวันนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบถ่ายเหมือนเป็นถ่าย B-roll มากกว่า จะไม่ได้เป็น เรื่อง เป็น storyboard ที่แบบว่า เป็นเรื่องเล่า continue อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปชมนะครับว่าวันนี้วันที่2เป็นยังไงบ้างกับเมื่อวานนี้ค่อนข้างวุ่นวายพอสมควร มีภาพมาให้ดูไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้จะพยายามถ่ายภาพมาฝากกันเยอะๆหน่อยนะครับ เข้าไปชมครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับ แต่เช้าเลยคิดว่าน่าจะมาถึงคนแรก เหมือนเดิมซึ่งก็ถูกต้องแล้วนะฮะ ก็ควรจะมาคนแรกๆนะครับห้ามสาย นะครับ นี่ก็เดินโอบอากาศดีตรงนี้ ใช้ได้เลยไม่มีกลิ่นควันไฟไม่มีอะไร ถึงบ้านแล้ว นี่คือสภาพจากเมื่อวานเก็บของเข้ามา นี่คือห้องที่ถ่ายไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้รกมากเลย เอาแมวเจ้าของบ้านก็กลับเข้ามาอยู่เหมือนเดิม โอเค และนี่คือห้องที่เรา จะถ่ายวันนี้ตอนเช้าตอนแรกเลยนะครับ ก็จัดเอาไว้ประมาณหนึ่งละ เดี๋ยวมาก็จัดไฟจัดอะไรก็คงจะเริ่มได้เร็วนะวันนี้ ก็วันนี้มาถึงก่อนเวลาครึ่งชั่วโมง ในบ้านก็ดูแล้วน่ากลัวมาก แต่ว่า คิดว่าทีมงานเราสุดยอดอยู่แล้ว เดี๋ยวแป๊บเดียวตอนเย็นนะครับ พอตอนจะเก็บก็ คงจะเรียบร้อยนะ อยู่คนเดียวไม่ได้รีบพูดด้วยเก็บ <laughs> โอเค สนามหลังบ้านบ้านนี้สวยมากเลย ไม่ได้พาให้ดูเมื่อวานนี้ เดี๋ยวดูสนามหลังบ้าน นี่คือสนามหลังบ้านนะครับ แถวนี้บ้านเก่าๆเยอะ แต่บ้านนี้น่าจะสร้างขึ้นมาใหม่นะ มี ทำที่ไว้ด้านหลังด้วย บนเป็นที่อยู่ข้างบนกระดาษนะครับ เอาไว้ให้คนเช่านะ ใช้ได้เลย แต่ว่าพอออกจากบ้านไปปุ๊บก็เข้าตัวเมืองเลย นะฮะ Catering นะครับ อาหารนะครับทั้งหมดนะครับ เราใช้บริการของ My Style Kitchen นะครับ เดี๋ยวแชร์ลิงก์ไว้ให้นะครับ มาเป็น cooler แบบนี้เลย cooler นี้แบบดูดีมากอ่ะ ผมไม่ค่อยเห็นนะมีเปิดตรงกลางนี้ด้วยอ่ะแล้วก็เปิด ตรงนี้ได้นะครับ นะ แหมแบบ หรูหรามากเลย กาแฟตอนเช้านะครับก็ Starbucks <laughs> แน่นอนที่สุด แต่สรุปว่าบางที เรามาเช้าๆผมก็จะมีติดกาแฟส่วนตัวมาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ต้อง แถมอันนี้ซะหน่อย เมื่อวานนี้เหลือเยอะเลย ไฟนะครับ ไฟเราก็ส่วนใหญ่จะใช้ ARRI นะครับ ใช้ ARRI แต่ว่าก็จะใช้หลากหลายนะครับ มีหลายแบบมาก อันนี้ก็จะเป็น LED นะครับ Sky Panel นะครับ ก็เป็น ออกเป็นรุ่นใหม่นะครับ เพิ่งออกมาก็ไม่นานเท่าไหร่ออกมาได้ก็พักนะ แต่ว่าเป็นที่นิยมทีเดียวนะครับ เป็น LED นะครับ ไปเช่ามาหลายตัวทีเดียว นี่ก็ เป็น Arri เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะค่อนข้างแรงนะฮะเอามาใช้เป็นเหมือนเป็น daylight นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะ ไว้นอกบ้านนะครับ นอกบ้านแล้วก็ส่องเข้ามาที่เราเห็นนะครับ ก็คือแทนแสงพระอาทิตย์นั่นเอง คือแทนแสงแดดนะครับ แต่ว่าเราก็ใช้ได้หลายแบบ ก็มีตัวใหญ่มา 2 ตัวก็พอเหลือเฟือนะครับ แล้วก็เทคนิคของการจัดแสงคือจริงๆแล้วคือว่าไม่ได้ว่าใส่ไฟไปเยอะๆนะครับ คือต้องใส่ไฟให้น้อยที่สุดนะครับ ยิ่งใส่ไฟมากมันก็ยิ่งจะ create shadow เยอะใช่ไหมครับ ก็จะมีเงามาก เพราะฉะนั้นตัวยากก็คือว่าจะทำยังไงให้มันใกล้เคียงกับแสงธรรมชาติที่สุดนะครับ เราก็ต้องมีไฟมาให้พอนะครับ แล้วก็รวมถึงพวกแก๊ปต่างๆนะครับ ที่เอาไว้ใช้ตัดแสง เอาไว้ใช้ bounce หรือว่าใช้บล็อกแสงอะไรพวกนี้นะครับ ต้องมีมาให้พอเวลาทำงานนะฮะ ก็จะได้ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ก็เป็น ฟิลเตอร์นะฮะ นี่ฟิลเตอร์อย่างเดียว เราเช่ารถมาทั้งคันนะครับ เราก็ยกมา ทั้ง rack เลยนะครับ มีหมด จะใช้อะไรก็มีหมด ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะไม่พอใช้ นะครับ พวกนี้มีหมดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ พวก stand อะไรพวกนี้เราก็ต้องมีมาให้พอด้วยนะครับ มีมาเยอะมาก นะครับ ก็ใส่รถ truck มาทั้งคันนะครับ แล้วก็นี่อีกอย่างหนึ่งนะครับ Apple Box นะครับ คือถ้าใครไม่ทราบนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่า Apple Box นะครับ มันก็จะมีหลายขนาดเห็นไหมครับ มีตั้งแต่ขนาดเล็กลงมาจนถึงขนาดใหญ่นะ ขนาดใหญ่ full size เนี่ยนะครับ ไซส์ประมาณนี้บอกให้มันเป็นแค่กล่องเปล่าๆ มันจำเป็นด้วยเหรอเอามาทำอะไรนะครับ ถ้าลองสังเกตดูนะครับ ในเซตนะครับ ลองสังเกตดู Apple Box เนี่ยมันจะมีประโยชน์มาก มันไม่ใช่แค่เอามาไว้ใช้แบบวางตั้งขาไฟหรือว่าอะไรต่ออะไรนะครับ คือทุกอย่างเราใช้ได้หมด แม้กระทั่งขนาดสมมุติว่ากล้องเราเนี่ยไม่ได้เลเวลเนี่ย เราก็ ต่ำไปหรือสูงไปอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าจะมาวาง dolly อะไรต่ออะไรพวกนี้ในที่ต่ำมากๆ เราก็ใช้ Apple Box นะครับ หรือบางทีขาเฟอร์นิเจอร์นะครับ เราอยากให้มันสูงขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ โต๊ะเก้าอี้อะไรพวกนี้ เราก็สามารถจะใช้ Apple Box พวกนี้ได้นะครับ มันมีประโยชน์มากนะครับ มอนิเตอร์นะครับ อันนี้เป็นมอนิเตอร์สำหรับ Director โดยเฉพาะนะฮะ คือผม need มากตัวนี้ แล้วก็นอกจากเอาไว้ดูเอง แล้วก็ลูกค้าก็ยังเอาไว้ดู ด้วยนะครับ คือทุกคนก็จะเห็นหมดบนจอใหญ่ยืนอยู่ รอบๆนะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญมากนะฮะ ทุกคนจะได้ไม่ต้องไปกรูลุม อยู่ที่ตัว กล้องนะครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ถ้าเกิดสมมุติว่า ถ่ายกองที่มีทีมงานนะครับ แล้วก็มีลูกค้าเข้ามานะครับ มี มอนิเตอร์ตัวแบบนี้เพิ่มขึ้นในกองถ่าย ผมว่ามีประโยชน์มากครับ ตอนนี้ทีมงานเราก็เริ่มมาแล้วนะครับ แล้วก็ เริ่มจัดนะครับ ฉากแรกมันจะอยู่ข้างบนชั้น2นะครับ เป็นห้องนอนนะฮะ เราต้องการแสง ส่องผ่านหน้าต่างเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดไฟ สูงเลยนะครับ สูงเลยมีปีนขึ้นไปข้างบนด้วยนะครับ เอาไฟส่องเข้าไปข้างในหน้าต่างนะครับ เพื่อที่จะเซตให้มันเหมือนเป็นแทนแสงแดดจากข้างนอกนะครับ แทนพระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ห้องก็เล็กนิดเดียวนะครับ แต่ว่า โชคดีที่ว่ามีหน้าต่าง ให้เราสามารถทำงานง่ายขึ้นนะครับ ไม่งั้นถ้าจัดไปข้างในห้องก็อาจจะยากกว่านี้นะฮะ ก็จะได้บูธหนึ่งนี่นักแสดงแล้วก็เริ่ม นะครับ แต่งหน้าแล้วนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงของเรานะครับ นะครับ ก็ใช้ไฟถึง2ดวงทีเดียว ที่จะส่องเข้ามานะครับ อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เราใช้ในกองถ่ายนะฮะ จริงๆแล้ว ทุกชิ้นนะครับสำคัญหมดนะครับ นี่ก็เริ่ม mark up นะครับ ว่าจะ act ยังไง มุมกล้องอะไรยังไงนะครับ พอเริ่มอยู่ที่แคบแล้วก็มีการทำงานอย่างเงี้ยบ้าน2ชั้น มีคนทำงานข้างนอกข้างในนะครับ การที่เราใช้ Intercom นะครับ Wireless Intercom เนี่ยก็จะมีประโยชน์มากนะกับทีมงานนะครับ สามารถจะสั่งงานหยิบของหยิบ โดยเฉพาะ เกี่ยวกับเรื่องการจัดไฟในพวกนี้นะครับ สามารถจะสั่งงานกันได้ง่ายนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ เราถ่ายทีวีนะครับ ปกติเราก็จะไม่เปิดทีวีจริงถ่ายนะครับ ก็จะต้อง mark ไว้แล้วก็ เดี๋ยวเราก็มา key มา composite ที่หลัง นะครับ แล้วก็มีHMI light นะครับ เป็นไฟที่เหมือนแทนพระอาทิตย์มา2ดวง คราวนี้ก็เสร็จข้างบนเรียบร้อยนะครับ ข้างล่างเราก็แบ่งทีมออกนะครับ ก็จะมีทีมที่ถ่ายภาพนิ่งนะครับ ก็ทำงานภาพนิ่งไปเซตหนึ่งนะครับ ส่วนทีมที่ถ่ายวิดีโอนะครับ เราก็ เริ่มจัดฉากอยู่เซตหนึ่งนะครับ อีกห้องหนึ่งสำหรับที่จะเตรียมถ่ายวิดีโอนะครับ นักแสดงแล้วก็ทำงานคุ้มค่าทีเดียวนะครับ พอถึงเวลาเที่ยงปุ๊บแน่นอนครับ catering เราก็มาแล้วมีพร้อมเมนูมาให้ด้วย ว่าวันนี้มีเมนูอะไรบ้างนะครับทุกคนก็จะเบรกทานข้าวพร้อมๆกันนะฮะจาก My Style Thai My Style Kitchen นะครับ โดยน้องดนนี้นะครับ เสื้อดำนี้นะครับ น้องดนนะครับ เป็นเชฟเลยนะครับ เราก็เป็นเชฟใหญ่เลยนะครับฝีมือ รับประกันคุณภาพนะฮะแล้วก็มาช่วยจัดอาหารที่จะต้องมาอยู่ในฉากให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นเซตภาพนิ่งนะครับ ก็เซตไป ส่วนเซตที่เป็น นะฮะถ่ายวิดีโอแล้วก็เซตไปนะครับ ฉากสุดท้ายนะครับเราต้องใช้ ห้องครัวนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอเราเริ่มเซตทุกอย่างปุ๊บข้างหลังที่มีอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องเคลียร์มันออกไปให้หมดเลยครับ หลังจากที่เราจะถ่ายตอนที่เราใช้ห้องครัวนะครับ หลังจากถ่ายเสร็จแล้วก็ต้อง move อุปกรณ์กันนะครับ อันนี้เรายังถ่าย living room อยู่ด้านหน้าบ้านนะฮะก็เหมือนเดิมเราจัดไฟข้างนอก สาดเข้ามาข้างในให้มันเหมือนเป็นไฟกลางคืนนะครับ แล้วก็มีจะสังเกตว่าจัดโซฟาหลอก ด้วยนะครับ ทีมภาพนี่ก็ทำงานกันไปหลังบ้านนะครับ ทีมวิดีโอก็ทำงานหน้าบ้านประมาณว่าเช่าบ้านแพงก็ แยกทีมกันทำงานใช้พื้นที่ให้คุ้มนะครับ อันนี้ก็เป็นฉาก ตอนเย็นนะครับในครัวนะครับมูดก็จะเป็นตอนเย็นนะครับเราก็มีการจัดไฟขึ้นบนเพดานเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่ว่า จะได้แสงได้อะไรอย่างที่เราต้องการนะครับ แล้ววันที่ 2 ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ ฉากสุดท้ายในครัวนะครับ ก็เป็น ฉากตอนเย็นนะครับ นี่ก็เป็นฉากสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆนะครับ ผมก็หยิบโทรศัพท์มือถือนะครับ ระหว่างมีโอกาสก็ถ่ายวิดีโอเอาภาพมาฝากให้ได้ชมกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ มีภาพแบบเป็นเรื่องเป็นราวกว่านี้นะครับ มาให้ชมที่หลังนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้กำลังจะกลับบ้านแล้ว เหน็ดเหนื่อยกันไปตามๆกันตามระเบียบนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับก็ subscribe นะครับ channel แล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้ แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ คลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ